สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนที่ทำไม่ดีกับเรา เขาแพ้ภัยตัวเองหรือยังนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึง เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะคะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ ตัว P W C Z U L M อืม มีได้รับพลังงานแห่งความเชื่อเฉือนอะไรบางอย่าง <laughs> คือแบบเหมือนมีคนคอยแบบจับตามองนะคะ หรือว่าคุณกำลังจับตามองคนคนนั้นอยู่หรือเปล่า คนที่ไม่ คนที่ทำไม่ดีกับเรา เขาพ่ายแพ้ Oh my god King of Pentacles นะคะ โอ้ อืม อืม ฮะ The Sun โอเค อันนี้หักมุม หักมุมนิดนึง น่าสนใจ อ่ะ อันนี้ make sense โอเค King of Pentacles The Sun แล้วก็ Three of Swords นะคะ จะบอกว่าจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ดูเหมือนกับว่าคนนี้เหมือนเขามีบุญเก่าหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คอย back up แล้วก็หนุนเขาอยู่พอสมควรเลย บางคนน่าจะแบบคนที่เขาทำไม่ดีเนี่ยน่าจะเหมือนมีคนใหญ่คนโตอ่ะ เหมือนมีคนให้ท้ายนะคะ หรือว่าเขา เขาไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เวลามีการทำผิดอะแล้วทักท้วงหรือสอนนะคะ นั่นก็แปลว่าเขาจะถูกสปอยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผิดไม่ผิดเนาะ แล้วก็ไม่มีใครมาชี้มาสอนมาบอกว่าวิธีทำให้ดีเนี้ยทำอย่างไร เขาทำลงไปด้วยความคึกคะนองและรู้สึกสะใจและคิดว่ามันคือความสุข คือฟีลลิ่งเหมือนแบบ เหมือนคนที่ถูกใครตามใจจนเสียผู้เสียคนอะ คือแบบทำผิดก็ไม่เคยโดนว่า หรือว่า ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองทำผิดอะ คือนึกแต่ว่าอยากได้อยากเอาอยากทำ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่ได้มามันเป็นวิธีการที่ถูกต้องไหม มันดีไหม เอ่อ แล้ววิธีการที่ทำเนี่ยมันเหมาะสมไหม มันถูกใจแต่มันถูกต้อง มันดีงาม มันอยู่ในศีลในธรรมหรือเปล่า คือแบบ กฎทุกกฎมัน มันเป็นข้อยกเว้นของเขาไปหมดเลยอะ เขาไม่รู้สึกว่า เขาไม่จำเป็นต้องทำตาม คือทำไมมันเป็น energy ของคนที่ อีโก้ตัวใหญ่เท่าบ้านเลยอะ อีโก้ตัวใหญ่มาก แล้วก็ เหมือนแบบ เหมือนคิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองแน่ คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ คิดว่าไม่มีทาง ที่จะล้ม ไม่มีทางที่จะแบบถูกจับ คือแบบฮึกเหิมมากๆในการทำ ทำไม่ดีอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นความไม่ดีที่แบบว่า เขาไม่ได้แบบตั้งใจทำนะ แต่เหมือนแบบว่ายับยั้งชั่งใจไม่ได้อะ ห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะ ลักษณะเหมือนคนที่อารมณ์แบบ อืม คนที่ เอ่อ เหมือนแบบทำได้ทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ แล้วทุกคนก็ดูเหมือนจะยอมเขาซะด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ายอมเพราะว่าถูกบารมีอำนาจอะไรบางอย่างหรือเปล่า คือแบบ อืม อาจจะเป็นลูกรักเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ที่เราบอกว่าเราก็ไม่ค่อยแฮปปี้กับการทำงานเขา แต่เราก็ อยากอยู่ให้เป็น ไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากให้มี อะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง เราก็เลยเหมือน เหมือนทำเหมือนยอมอะ แต่ทีเนี้ย พอไม่หือไม่อือ เขาก็จะได้ใจ เขาก็คิดว่าเขาทำได้ เขาก็จะโขกสับไปเรื่อยๆ หรือว่า ดีกรี ดีกรี เอ่อ ความคิดได้ของเขาอะ มันก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม แต่เหมือนกับ เหมือนกับ กลายเป็นไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้ เพราะมันไม่ ไม่เคยมีใครกล้าหยุดเนาะ ไม่เคยมีใคร ใครกล้าพูด ไม่เคยมีใครบอก ไม่เคยมีใครสอน หรือว่าบางทีอะ อีโก้ตัวใหญ่มากสอนเราก็ไม่ฟังก็มี คือ เขาคิดว่าเขาเก่งที่สุด เขาคิดว่าเขาแน่ เขาก็จะแบบ ไม่ฟังใครเนาะ ก็จะมีความ ยโสโอหังอยู่ อยู่ในตัว แล้วก็ อืม ทึกทักไปเอง คิดไปเองว่า ว่าเขาถูกอะ <laughs> คิดว่าคนอื่นผิดหมดยกเว้นตัวเอง อารมณ์เหมือน เอ่อ เราเคยได้ยินประโยคนี้เราไม่แน่ใจเราฟังมาจากที่ไหน เวลาเราชี้นิ้วใครอะค่ะ เวลาชี้หนึ่งนิ้วมันจะไปที่เขา แต่สี่นิ้วที่เหลือมันจะกลับมาที่ตัวเรานะ แต่เขาไม่ได้ ไม่ได้เห็นมุมนั้น ยังไม่สามารถเห็นได้ในตอนนี้นะคะ อาจจะอย่างที่บอกเนาะ ชีวิตเขาอาจจะแบบสุขสบาย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เขาก็คิดว่า เขาสามารถฟาดคนอื่นได้ เขาเก่งนี่ เขาเจ๋งนี่ เขามีพร้อมนี่ แต่เขาไม่ ไม่รู้และลืมไป ในบางสิ่งบางอย่างว่า มันไม่มีอะไรที่ยั่งยืนตลอดไปนะ แล้วก็กับการที่ ทำร้ายหรือทำไม่ดีอะไรกับใครอะ มันมีบิลที่รอเช็คเสมอนะ คือวันที่คุณร่ำรวยอะ คุณอาจจะ ร่ำรวยบุญบารมีก็ได้นะคะ คุณอาจจะ ใช้มันอย่างสุรุ่ยสุร่ายและคิดว่ามันไม่มีมันวันจบอะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ คือบุญกับกรรมมันแยกส่วนกันนะ ไม่ได้แปลว่า คนที่ทำกรรมเยอะแล้วก็มาใส่บุญเยอะๆแล้วมันจะ ล้างกันอะ มันก็ไม่ได้เป็นทรงนั้นเนาะ คือมันแยกกันอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ตอนเนี้ย ถ้าคุณมองไปแล้วคุณก็คงรู้สึกแบบ เฮ้ย คนนี้ก็ไม่เห็นน่ารักกับเราเลย แต่ทำไมไม่ ไม่เห็นจะโดนอะไรอะ รอแป๊บนึงค่ะ เวรกรรมไม่เคย ไม่เคยบิดพลิ้วนะ กฎแห่งเวรกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่เคยมีใครใหญ่โตที่ไหนสามารถ ทะลุทะลวงกฎนี้ได้ ไม่มีการขอส่วนลด ไม่มีการขอ ลดหย่อนผ่อนโทษใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่แต่ละคนอะมีต้นทุนบุญกุศลไม่เหมือนกัน ในวันนี้ถ้าคุณมองกลับไปแล้วยังเห็นเขาสุขสบายดี ชีวิตเลิศเลอ perfect ไม่มีปัญหาอะไร ในขณะที่คุณอาจจะแอบสงสัยว่า มันทำไม่ดีกับคนอื่นทำไมยังกินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะ คือ feeling ก็อารมณ์เหมือนใช้บุญเก่าอะค่ะ แต่เขาไม่รู้ตัว เรารู้ว่า ลึกๆอะ ลึกๆในใจอะ คนทำอะ มันจะให้มีความสุขเหมือนคนที่ ที่ทำความดีอะ มัน มันเป็นไปได้ยากนะคะ เขาอาจจะแกล้งหลับหูหลับตาก็ได้นะ แต่ว่า บาปบุญคุณโทษของคนนะ มันถ้ามันไม่สุดจริงอะ มันต้องมี มันต้องมีรู้สึกกันบ้างอะ ไม่มากก็น้อยเนาะ มันต้องมีสักแวบหนึ่งอะ มันต้องมีสักนิดนึงอะที่แบบ เขาทำนั้นถูกหรือผิด หรือว่าทำไปด้วยอารมณ์ คือเจ้าตัวจะต้องรู้เองว่าตัวเองอะเป็นคนทำอะไรลงไปบ้าง และเจ้าตัวเนี่ยก็จะต้องรับผลในสิ่งที่ตัวเองทำ แต่จะใช้เวลานานนิดนึง คนนี้แลบุญเก่าเขาเยอะเนาะ แล้วก็ มีคนสนับสนุนน่ะ แต่เรารู้สึกว่าเขาเศร้าอยู่ในใจนะ คือแบบ มันจะไปมีความสุขเท่ากับคนทำดีได้ยังไงอะ ใช่ปะ คนทำดีคือกินอิ่ม กินอิ่ม นอนหลับอะ เพราะสิ่งที่ทำมันถูกต้อง มันขาวสะอาด ไม่ต้องระแวงว่ามีใครจับได้ไหม ไม่ต้องระแวงว่า เอ่อ มัน มันเขาเรียกอะไร มันมีเสียงร้องไห้ของใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า อะไรทำนองเนี้ย อืม คนที่ ทำอะไรที่ ที่มันผิดอะ มัน มันจะต้องมีอะไรสะกิดใจสักอย่างหนึ่ง มันไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะ จะมาบอกว่า เอ่อ รู้เท่าไม่ถึงการ คือ กับกฎกฎหมายหรือทางโลกอะ บางสิ่งบางอย่างมันสตอได้นะ แต่ว่า เรื่องทางธรรมทางจิตวิญญาณมันโกหกกันไม่ได้นะคะ มันมีระบบเช็คบิลอยู่เนาะ <laughs> คือความทุกข์อะมาแน่นอน โอ้ นี่ไง energy มาช้าจริง มันอืดหน่อย มาช้าแต่มานะนะคะ ไอ้เรื่องที่เขาทำอะ ถ้าใครทำอะไรอะ ได้รับสิ่งนั้น แต่ต้องใช้เวลาสักหน่อยกับคนคนนี้ แต่เราจะบอกว่า อืม ไม่รู้ว่าพูดได้ไหม แต่ขออนุญาตพูดก็แล้วกันเนาะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนอะ อย่าเสียเวลาหันกลับไปมองเขาเลยว่าเขาจะ ทุกข์ร้อนใจเมื่อไหร่ หรือว่าเขาจะ มอดม้วยมันเขาเรียกนะ เอ่อ แบบแพ้พ่ายเนาะ แพ้พ่ายตัวเองไป หรือว่ามีสภาพอะไรอย่างไรอะ อืม เราพอจะนึกภาพออกใน ในความเจ็บปวดที่คุณเจอเนาะ แต่ถ้าคุณไป ส่งใจ ไปทางเขามากเกินไป เราแค่เป็นห่วงว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการเหมือนสร้างกรรมใหม่อะ ทำให้แบบ มันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ แม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ ถ้าเป็นไปได้เนาะ อืม ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ให้ ให้ ให้มั่นใจและเชื่อใจในกฎของจักรวาล แล้วก็กฎของธรรมชาติได้เลยนะคะ เวรกรรมไม่เคยทำงานผิดพลาดนะคะ ไม่เคย แล้วก็ไม่เคยละเว้นใครด้วย เพียงแต่มันมาช้าหรือมาเร็วเนี่ย เป็น เป็นเรื่องของ อืม เป็นเรื่องของเขาแล้วแหละเนาะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับเรา คือ เหมือนถ้าเป็นไปได้ค่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณมีความสุขมากพอ รู้สึกโอเคมากพอ อโหสิกรรมได้ก็อโหสิกรรมนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นบุญใหญ่เนาะ บุญใหญ่ บุญใหญ่มหาศาลด้วยนะ อภัยทานถ้าเราจะไม่ผิดมันเป็นทานสูงสุดนะคะ เพราะว่าเป็นทานที่ทำได้ยาก ทำได้ยาก เพราะเราเจ็บเนาะ เราก็จะแบบอดไม่ได้ จะแบบหันไปมองสักทีว่าแบบไหนขอดูหน้ามันหน่อยสิ มันตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง อยู่ดีมีสุขอย่างไร คือถ้าเอาจริงๆอะ ถ้าเราเคยเป็นคนที่เจ็บอะค่ะ เราก็รับรู้รสนั้นอยู่เนาะ แล้วมันคง ไม่น่าจะเป็นเรื่องดีสักเท่าไหร่ที่หันไปแล้วแบบ เห็นอีกคนนึงเจ็บเหมือนกัน แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ทำเราก็ตาม คือถ้าเมื่อไหร่เรา เราแอบไปแบบ สะใจนิดๆ หรือว่ามีความสุขกับความทุกข์ของคนอื่นน่ะ อันนั้นน่ะมัน มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเราเราไปเรียกร้องสิ่งนั้นกลับมาเหมือนกันนะ เห็นไหม มันจะไป ตกลูปเดิมอะ คือแบบ ทุกข์ใจโดนทำให้ทุกข์ แล้วก็เหมือนแบบ แอบมีความสุขนิดนึงเวลาโดนเขาทุกข์บ้างแล้วเหมือนมันจะวนกันไปวนกันมาอยู่เงี้ยค่ะ ไม่ไม่จบสักที เอาเป็นว่า เอ่อ พี่ไพ่เนาะ พี่ไพ่อยากบอกว่าขอให้คุณใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดไปเลยนะคะ โดยที่ หันกลับมามองคนที่ทำไม่ดีกับคุณน่ะให้น้อยที่สุด คือเอาเวลาที่แบบคุณใส่ใจหรือพลังงานหรือความทุ่มเทใดๆกับคนคนนั้นนะคะ ย้ายกลับไปหาตัวคุณให้ได้ให้สมบูรณ์แบบให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะ ถ้าอยากจะแบบเอาคืนหรือแก้แค้นเนี่ยอยากสะใจอ่ะให้เปลี่ยนเอาตัวคุณนะคะเป็นตัวตั้งแล้วก็สร้างความดีสร้างบุญกุศลให้ตัวคุณจะดีกว่า มันจะเป็นความสะใจที่ยั่งยืนกว่า ว่าเออไม่ว่าเขาจะทำอย่างไรกับคุณนะ คุณก็ยังมีความสุขอยู่ดีมีชีวิตที่ดี อาจจะดีมากกว่าเดิมอีกนะคะหรือว่า คุณค่าในตัวคุณหรือว่าสิ่งใดๆในตัวคุณน่ะ มันไม่ได้ถูกพรากจากไปเพราะคนไม่ดีเหล่านั้นนะขอให้คุณเติมมันอยู่เสมอขอให้คุณใส่มันให้ได้มากกว่าเดิมก้าวเดินทุกก้าวย่างของคุณให้เต็มไปด้วยความสุขทุก ให้มันเขาเรียกอะไรให้มันเดินต่อไปด้วยศักดิ์ศรีคุณธรรมความดีความศรัทธา อย่าได้อย่าได้หวั่นไหวกับกับ คนไม่ดีที่ ผ่านเข้ามาชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ให้ ให้กำลังใจตัวเองต่อไปแล้วเนาะสู้ต่อมีชีวิตที่ดีต่อนะคะ ให้ จะบอกว่าจริงๆอันเนี้ยเราว่าน่าจะเจ็บที่สุดแล้วนะ คือ จริงๆวงจรธรรมชาติเขาก็มีวิธีการจัดการตัวมันเองเนาะใครทำอะไรก็ต้องได้รับผลนู่นนี่นั่น แต่ถ้ามันมีคนที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณน่ะนั่นก็แปลว่าเขาไม่ได้หวังดีกับคุณใช่ไหมเขาไม่ได้อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีใช่ไหมเขาไม่ได้อยากเห็นคุณมีความสุข วิธีที่จะตอบแทนอย่างสะสมอ่ะก็คือทำทำให้เขาไม่สมหวังอะค่ะด้วยวิธีการที่ คุณงัดด้านที่ดีที่สุดของคุณออกมาเลยสู้แบบสู้แบบใช้พลังงานตรงกันข้ามอ่ะเขาใช้พลังงานดาร์กใช้ ความมืดใช้ ใช้ กิเลสใช้ ความไม่ดีความร้ายกาจด้านไหนก็ตามอ่ะให้คุณหยิบ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะของด้านคุณมาใช้ด้านที่มันสว่างแล้วก็มาสู้กัน นะคะสู้แล้วก็พาตัวเองไปให้ไปจูให้ไปสู่จุดที่สูงที่สุดเท่าที่ตัวคุณจะพาตัวคุณเองไปได้เหมือนแบบเป็นการพาตัวเองลอยลำให้มันสูงกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะให้เขามองเรามาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะคือแบบทำไม ทำไมคุณไม่แย่ลงทำไมคุณมีชีวิตที่แบบไม่ใช่อย่างที่เขาต้องการอะเราว่าทำอย่างเงี้ยน่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ สาแก่ใจสักสักกว่านะคะ ก็ตอบแทนกันแบบนี้ไปเลยเนาะเอาให้ตัวคุณก็ เหมือนจะได้ขัดเกลาตัวเองไปด้วยเนาะแทนที่จะทุ่มเทกับ เอ่อเวลาความเสียใจไม่สบายใจหมั่นไส้โมโหหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับเรื่องดีๆให้กับชีวิตให้กับหัวใจของคุณทำให้ไอ้คนนั้นน่ะหรือว่าจะคนหรือกลุ่มคนหรืออะไรก็ตามเนี่ย รู้สึกแบบเฟลสุดๆอะผิดพลาดสุดๆเพราะว่าสิ่งที่เขาทำอะไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับคุณเลยหรือมากไปกว่านั้นคือแบบ มันเป็นไปได้ยังไงเขาตั้งใจจะทำลายคุณแต่ทำไมคุณเจริญขึ้นดีขึ้นแล้วก็มีความสุขได้มากกว่าเดิมนะคะ ประมาณนี้นะแล้วนี้ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะ บาย